สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้กุ้งพามาดูกันนะครับ เป็น XLS นะครับ สีดำนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ อธิบายตัวรถก่อน เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดขนาด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองสำหรับเจ้าตัว XLS นะครับ ไฟด้านหน้าเป็นไฟ Daytime Running Light นะครับ มาพร้อมกับไฟด้านหน้าที่เป็น แอล อี ดี แล้วคันนี้แต่งอะไรกุ้ง ก็เดี๋ยวกุ้งบอกเลย คันนี้แต่งในส่วนของตัวช่วงล่างนะ แล้วก็สติกเกอร์ลายสาดโคลน ช่วงล่างเป็นยางใหญ่นะครับ ก็คือเปลี่ยนเป็น mud terrain สายลุยนั่นเอง แล้วก็สติกเกอร์ลายสาดโคลนแบบดุๆเท่ๆรอบคันเลย นี่ด้านหน้าให้ดูก่อน อันนี้คือดีไซน์เดิมๆของโรงงานนะ เขาจะเป็นแบบนี้เลย กระจังหน้าก็จะเป็นสีเทาๆนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของตัว XLS นั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยไฟเป็น แอล อี ดี ที่บอกไปก็มาพร้อมกับไฟที่เป็นกลางวันไฟวิ่งกลางวันเนาะ Daytime Running Light เพิ่มความปลอดภัยเวลาเราใช้รถใช้ถนนร่วมกันนั่นเอง ก็คือสามารถสังเกตได้ง่ายว่ามีรถตามด้านหลังหรือเปล่าก็ดูที่นี่เลยไฟ Daytime นะครับ ด้านข้างที่บอกว่าเป็นของแต่งก็ต้องเป็นพระเอกของรถคันนี้อยู่แล้วเนาะนี่ครับผม เป็นแม็กกับยางและช่วงล่างใหม่นะครับ ตัวนี้แม็กเดิมๆของโรงงานนะครับสำหรับ XLS จะเป็น สิบเจ็ด นิ้ว อันนี้เปลี่ยนเป็น ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ยางจากตัว Highway Terrain ที่เป็นดอกบางๆ เล็กๆ เปลี่ยนเป็น mud terrain สายลุยนี่ครับ ดอกอย่างใหญ่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ หน้ายางนะครับเป็นขนาด สามสิบสาม แก้มตรงนี้นะครับเป็น สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวหน้ายางแม็กขนาด ยี่สิบ เนาะตัวนี้นะครับ แล้วก็แม็กเนี่ยจริงๆก็มีออฟเซ็ตให้เลือกหลายหลายออฟเซ็ตเลยไม่ว่าจะเป็นออฟศูนย์ออฟลบสิบแปด ยี่สิบสี่ หรือว่าลบสี่สิบสี่สำหรับสายชอบล้นๆก็ระบุมาได้นะครับ ก่อนติดตั้งหรือว่าอะไรต่างๆ เรามีแบบให้ลูกค้าเลือกเลือกมาได้เลยชอบแบบไหน ตัดให้แบบนั้นเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้รถยกสูงขึ้น สอง นิ้วด้วยนะรถเลยดูลอยขึ้นและดูใหญ่ขึ้นนะครับ ดูเขาเรียกว่าดูดูมิติตัวรถเนี่ยมันกว้างขึ้นนั่นเอง จริงๆ ถ้าเกิดเราใส่แม็กกับยางเซ็ตเนี้ยถามว่าไม่ยกได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับเพราะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ยกเนี่ยมันเลี้ยวไม่ได้มันติดนะครับจำเป็นต้องยกนะครับสำหรับประมาณนี้ แล้วก็รถที่มันยก สอง นิ้วเนี่ยมันจำเป็นต้องเปลี่ยนอุปกรณ์อีกตัวนึงก็คือตัวนี้ปีกนกนะครับ ตัวนี้เป็นปีกนกของออปชั่นนะปีกนกเนี่ยก็ทำหน้าที่ป้องกันปัญหายางกินนอกกินในนะครับ ตัวนี้อ่าสีแดงเด่นๆเลยนะครับ ด้านข้างของตัวรถเนี่ยใส่ของแต่งเพิ่มไปก็คือตัวนี้เห็นไหมครับสติ๊กเกอร์ลายสาดโคลนยาวตั้งแต่ด้านหน้ายันด้านหลังเลยนะครับ เป็นลายเสือคาบดาบนั่นเอง ลูกค้าสามารถเลือกเป็นลายอื่นได้นะ ถ้าเกิดมีแบบในใจก็ระบุมาได้ แต่ถ้าเกิดไม่มีแบบเลย ถามแบบว่าเรามีแบบให้เลือกไหมเราก็มีนะครับ มีแบบให้ลูกค้าเลือกเหมือนกันนะครับ กระจกมองข้างตัวรถ ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ที่อยู่ข้างกระจกด้วยนะครับ นี่เลยด้านหลังก็จะประมาณนี้ สติกเกอร์ลายสัตว์โคลนยาวๆแบบนี้เลยนะครับ บันไดขึ้นท้ายกระบะโมเดลของ XLS มีมาเริ่มต้นให้ครบอยู่แล้วนะครับ ด้านท้ายไม่มีแต่งอะไรมาก ด้านท้ายก็จะเป็นทรงศูนย์เดิมๆเลยนะครับสำหรับ XLS เนี่ยการชนท้ายทรงศูนย์ก็นี่เลยแบบนี้นะครับ แล้วก็กล้องรุ่นนี้มีกล้องถอยหลัง มีภาพเกิดที่ตัวหน้าจอกลางนะครับนี่ผ่านกับตัวกล้องที่มันซ่อนอยู่ใต้โลโก้ตรงนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวโมเดล XLS XLS คันนี้ใส่ชุดแต่ง ช่วงล่างแม็กยางแล้วก็สติ๊กเกอร์ลายสัตว์โคลนแต่งประมาณนี้ก็สวยลงตัวแล้วนะครับ ดูใหญ่ดูเบิ่มขึ้นเยอะเลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากแต่งแบบคันนี้ จะโทรมาก็ได้หรือว่าทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้กุ้งพาดูประมาณนี้ขอบคุณมากครับ